สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา featuring กัน <laughs> เราจะมาทำการเปิดกล่องอันนี้นะคะ
อืม
Vanity Trove เป็นของเดือนมีนาคม
มา มีนาคม
เดือนอะไรคะ March
March
<laughs> เป็น March Edition นะคะ
ค่ะ อืม
เปิดมาข้างในทาดา
อืม
สีฟ้ามาแบบนี้
ของเดือนที่แล้วเป็นกุมภาเขาจะแบบกระดาษเขาจะเป็นสีชมพูเออเขาจะมีแบบธีมกิมมิกนิดๆหน่อยๆของเขาอ่ะ
สีชมพูอ่า อ่า ข้างหน้าเขาเขียนว่า True Magical Shine
อืม
หลงไหลทุกสัมผัสความสวยของผิวขาวเนียนกระจ่างใสโดย
Laneige
Laneige ไอ้อะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะข้างในคืออะไร
อืม
เราเปิด เราเปิดข้างหน้าให้ดูแวบๆปึ้ง
อืม จือฮ่า
อ่ะอืม
พอ
มาดูข้างในดีกว่า
เราแอบเปิดกล่องมาแล้วล่ะ
จริงๆ
เราพูดเหมือนทอฟฟี่เลย
<laughs> ทุกคนก็แอบเปิดกันหมดแล้วแหละเราก็เห็นของคนอื่นแล้วแหละ
อืมเราแอบเปิดแล้วล่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะ
อืม
เราต้องทำลบลบลืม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 มากรีดใหม่
เราเปิดเอาเร็ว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 
อ่าเปิด
อือหือ อืมทาดา
พระเจ้า
Laneige ทั้งกล่องนะคะสำหรับเดือนนี้
Laneige เยอะมากอะ
อืม
ซึ่งมีตัวที่เรากรีดหลายสิ่งด้วย อ่ะ มาดูเป็น
อ่ะ
ชิ้นๆอ่ะ
อืม
เธอหยิบสิ่งที่เธอต้องการ
เราเราหยิบสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วกัน
นั่นคือสิ่งที่ฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันกรีดแล้วเธอเอาของฉันไปแล้ว
แล้วฉันไม่ได้ด้วยอ่ะ ฉันเลย อืม แต่ไม่รู้เบอร์นี้มันเบอร์เข้มหรือเปล่านะ ยังไม่ได้แกะดู
อ๋อ เดี๋ยวจะบอกให้ อ่ะ เธอบอกไปก่อนว่ามันคืออะไร
อ่ะ มันคือตัว
เดี๋ยวมา
Snow บี บี นะคะ Soothing เขาอ่านว่าอะไรอะ Cushion เหรอ Cushion
น่าจะประมาณนั้น
เอ่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบ
สำเนียงดีตายเลย
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เอ้ย
นะคะ พี เอ บวกบวกบวกนะคะซึ่งก็คือ
อ่ะ อันนี้ที่ได้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดใส่เอาตัวจริงมาให้
อืม
คือใช้เองอยู่แล้วแหละตัวนี้
อืม
ก็เลยบอกว่ามันกรี๊ดเราได้ไซส์เขาโฟกัสแต่หน้าเราเราเอาข้าง
อ่ะ โอเค
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
เออเป็นไซส์เล็ก
ใช่ มันก็จะเป็นตลับเล็กๆนะคะ
หมุนๆดูข้างในหน่อยสิ
อืมแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นพัฟเล็กๆ <laughs> จุ๋มจิ๋มนะ
เฮ้ย
น่ารักมาก
อ่ะ
นี่
มันคือเป็น บี บี ที่อยู่ในรูปของ จะบอกว่าเนื้ออะไรดีอะเหมือนเนื้อบลามอยู่ในตัวฟองน้ำของเขาข้างในค่ะมาดูไซส์จริงดีกว่า
อืมดูไซส์จริงดีกว่า
เราจะได้ไม่งงว่ามันคืออะไร
อืมอืม
เธอต้องบังหน้าเธอ มันจะโฟกัสแต่หน้าเรา โอเค เนี่ยค่ะ ของจริงมันจะเป็นแบบนี้
อืม
ซึ่งของจิ๋วมันน่ารักมาก ก็จากวิธีใช้นะคะ
ใช่ใช่
ก็เอาฟองน้ำเนี่ย ซับลงไปบน บี บี แล้วก็แตะหน้า อันนี้ใช้ใช้สองตลับแล้ว เลิศมากเป็น
อืม
บี บีที่เขาเรียก
อืม
Snow บี บี เพราะว่าเวลาที่ทาเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิผิวเราลดลงสามองศา
โห
อ้าว
เลิศเนาะ
ไว้เธอก็เละลองดูนะเบอร์ที่ขาวสุดอันนี้ใช้ใช้คือเบอร์สิบสาม
อืม
คือสี True Beige สีเนี้ยเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้เข้มเป็น Natural Beige
อ๋อ
อืม เป็นสีผิวธรรมชาติ แต่อันเนี้ยคือความขาวจะไม่ต่างกันมาก แต่ว่าอันเนี้ยจะอมชมพูอันนั้นอมเหลืองแค่นั้นเอง
อืมอ๋อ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 
อืมมันจะมีสามเบอร์มีสิบสาม
งั้นก็ใช้ได้
ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามก็คือเข้มสุด
ยี่สิบสามจะเป็นเข้มสุด
อ๋อ
แต่ มันเป็นแบรนด์เกาหลี เพราะฉะนั้น
อ่าใช่ใช่เพราะว่าความความเข้มสุดก็คงไม่เข้มขนาด
เข้าใจความเข้มสุด ความเข้มสุดของมัน
ใช่ใช่ใช่
ถูกมันไม่ได้เข้มขนาดนั้น
อ่าฮะ
มาเรามาคุยชิ้นอื่นกันดีกว่า
อืม
นี่คืออะไร White Plus Renew Original Essence เป็น Essence
เราชอบมากเลยอ่ะบอกว่าคือเป็นคนชอบ
เป็นคนชอบขวด
ขวดที่มันดูแบบคือมันเหมือนไซส์เออไซส์จิ๋วอ่ะดูน่ารักมากแบบ
เหมือนไซส์จริงแต่เป็นไซส์จิ๋ว <laughs> ยื่นสุด
ต้องบังหน้าต้องบังหน้า
ถูก มันจะพยายามโฟกัสหน้าเรา
เออมันน่ารักมาก
เป็นไซส์จิ๋วที่แบบ
คือทำมาเป็นขวดปั๊มซึ่งคือเนี่ยส่วนตัวนี้เป็นคนชอบของผิดไซส์ซึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติของที่มันเป็นแบบเล็กๆแล้วทำมาใหญ่ๆเงี้ยก็จะชอบแล้วก็ของที่มันใหญ่ๆแล้วทำมาเป็น
เออเขาว่ามันน่ารักกว่าใช้เป็นซองๆอ่ะ
เล็กๆก็จะชอบ อืมใช่แล้วมันใช้ง่ายมันใช้ง่ายอืมส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น
มันน่าพกกว่า ถูก
White Plus Renew Night Cream นะก็จะเป็นหลอดหลอดหลอดๆอืมก็จะเป็นหลอดหลอดเหมือนกันอืม
อ่ะ ปิดหน้าตัวเองไว้ อ่ะ เนาะคือทุกอย่างเป็น เราก็ไม่รู้จะพูดทุกชิ้นยังไงเนี่ย
ใช่ใช่มันก็จะเป็น
มันคือทุกชิ้นของ Laneige นั่นแหละ
ในลายนี้ปะ
มี Eye Serum ใช่เป็น กลุ่ม White Plus
White Plus Renew นะคะ ก็จะเป็นในลายนี้ทั้งหมดเลย
อืม ดูในใบ
ทั้งหมดเลยหรือเปล่า น่าจะทั้งหมด
ใช่ White Plus Renew มีทุกสิ่งจริงๆคือถ้าใครได้กล่องนี้ไปก็คือเล่นได้ทุกทุกชิ้นในไลน์เนี่ย
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่
มีตั้งแต่เราไล่อ่านตามนี้แล้วกัน
ลายนี้ช่วยในเรื่องของ
White Plus
White Plus
White แล้วเราก็จะขาวกระจ่างใสซึ่งจริงๆ
หน้าก็จะขาว
มันคือเทรนด์ซัมเมอร์นั่นแหละ ทุกซัมเมอร์สังเกตได้ว่าจะมีสกินแคร์ที่เกี่ยวกับ
อืม
whitening brightening
อืม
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 เดี๋ยวมันจะมีทุกแบรนด์จะออกเนี่ย ขาวขาวขาวเข้ามา
อืมอืมอืม อืม
แต่จริงๆอ่ะ Laneige ข้อดีของเขาคือเขาไม่ได้เน้นความขาวอย่างเดียว เขาจะเน้นเรื่องความชุ่มชื่น ซึ่งความชุ่มชื่นจริงๆ แล้วจำเป็นกับผิวมากกว่าความขาวอีก
ใช่ ทุกสภาพผิวด้วยนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะผิวแห้ง
ใช่ผิวที่ขาวแต่มันไม่ชุ่มชื่นอ่ะ มันก็สวยไหมล่ะ
ไม่สวยอ่ะ
มาเป็นกระดาษกระดาษสวยไหมล่ะ
เนาะ
ไม่สวย
ไม่สวยไม่สวย
ใช่ เธอไม่สวย เยินเชียวออกมากล้องทำไม
อืม
มันก็จะมี เฮ้ย มีอันนี้น่ารักมาก มาร์ค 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 มาร์ค
ไหน
นี่
อุ๊ย
แล้วเราชอบอะไรไซส์แบบเนี้ย
นี่ขนาดแกะแล้วนะ แต่ไม่ได้ดูละเอียด <laughs> ไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ
เออตัวนี้จะเป็น Purify Purifying Mask นะคะ
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ Purifying Mask
เป็นมาร์คเนื้อละเอียดช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่า อ๋อ ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วย มันก็จะช่วยให้ผิว
Exfoliating
bright ขึ้น
อืม
อ่ะ นอกจากนั้นก็จะมี Eye Serum มี Essence มี Corrector มี Emulsion มี เฮ้ย มีทุกชิ้นอะ
เออมีครบมากอ่ะ
Refiner Night Cream Protection Day Cream ฉันไม่รู้จะพูดตัวไหน <laughs> พี่ชาย
จริงพี่ชายช่วยด้วยฉันหนาว
ฉัน มันเยอะ ฉัน มันเยอะ <laughs> แล้วมีนี้ด้วย
อ้าวทำไมของเราไม่มีเออไม่มีวะ
มันอยู่ในนี้แหละเธอต้อง
อ๋อเหรอ
เธอต้องคุยเอา
คือแบบไปแกะแล้วนะแต่ไม่ไม่เห็น
มันจะมี <laughs> จะมีอะไรอย่างนี้ด้วยไม่
แก่แล้วแต่ไม่เห็น
กล่องของ Vanity มันจะมีแบบ
มันจะมีกิมมิกตลอดนะเออมันจะมีกิมมิกตลอด
เอ้ยน่ารักอ่ะมีของเดือนที่แล้วที่เป็นกุมภานะ มันจะมีหัวใจเล็กๆ
หัวใจ
ซุกๆอยู่ในนี้แล้วก็
แล้วปีไออ่าต้นปีของของเดือนมกราเขาจะมีเขาจะมีพวกเม็ดโฟมที่คล้ายๆกับหิมะอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะมีจริงๆ
คุยแล้วก็คุยเล่นได้ อืมคือมันจะเข้าธีมของเขาว่า
ใช่จะมีกิมมิกตลอด
ทีมนี้จะเป็นอะไร แล้วก็จะมีเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ในเนี้ย
อืม โทนสีก็จะเข้า
มันทำให้เวลาเปิดมาแล้วอ้าน่ารักอะ
เออใช่น่ารักมันมีของของปีไหนนะที่เขาใส่กลิ่นดอกอะไรมา
แล้ว ประมาณธันวา
เออใช่ของปีที่แล้วคือแบบเขาใส่เป็นแบบกลิ่นบุหงามาแบบหอมมาก
อะไรเงี้ย ใส่บุงา เปิดมานี่แบบ ยังไม่ทันเปิดอะแค่เอากล่องที่ได้มาแล้วแบบ
ใช่ใช่ ใช่
เฮ้ยหอมหอมพอเปิดมาแล้วกลิ่นฟุ้งมากเพราะธีมนะรู้สึกเขาจะเป็นแบบอโรมาทุกชิ้นจะเป็นเกี่ยวกับอโรมา
หอมมาก อืมอืมใช่ใช่ใช่
นี่คือความพิเศษของ Vanity Trove
ซึ่งเราชอบมาก
แม้เราแม้
มันตื่นเต้นทุกครั้งที่จับ
ราคามันแรงที่สุดจริงๆนะตอนเนี้ยห้าร้อยเก้าสิบ
อืมอืมอืม ประมาณนั้น
ประมาณห้าเก้าห้าประมาณเนี้ยแต่ถ้าถามว่าของคุ้มไหมขนาด
ใช่ใช่ใช่ คุ้มคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆ
ขนาดนี้ มันเยอะจริงๆ
คือนี้เพิ่งเพิ่งเปิดของเดือนกุมภาเพราะว่าแบบช่วงเดือนกุมภานี้ทำงานหนัก
โกรธ
แล้วนี่ได้แปรง <laughs> อิคุมาหนึ่งอันรู้สึกแบบเฮ้ย
ฉันโกรธ
เธอได้อะไรอ่ะ
ฉันนั่งกรี๊ดฉันอยากได้แปรงฉันไม่ได้
เธอได้อะไรอะของอีคูอะ
ได้อีกชิ้นหนึ่งที่เป็น
กันแดดอะไรอย่างงี้ปะอ๋อเออมันจะมีแบบ
แล้วไม่คือเปิดมาเวลาเปิดมาเนี่ย เราจะเห็นใบนี้ก่อนแล้วฉันก็นั่งอ่าน
อ่าใช่ ก็ไม่
พยายามแบบเทอะ
อ่าฮะ
เท เท
เฮ้ยแต่นี้ได้แปรงมาคือแบบมันมันเป็นไซส์จริง
มันจะแล้วก็ไปนั่งมองของคนอื่นว่าเขาได้ไซส์จริงปังปัดแก้ม
คุ้มมากจริงคุ้มมากคือแปรงนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันราคาเท่าไหร่แต่แปรงมันราคาแพงอยู่แล้ว
ชี้ ชี้
ถูกไหมแล้วแล้วได้ไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะคิวรอนที่มันเป็นโฟมขวดไซส์จริง
อ่าขวดใช่อันนั้นได้ ซึ่งขวดไซส์จริงก็สามร้อยเก้าสิบเกือบสี่ร้อยสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยแล้วอะ
ใช่มันคุ้มใช่ใช่คุ้มมากซึ่งขนาดราคากล่องมันประมาณห้าร้อยเก้าสิบป่ะใช่ซึ่งได้มาสี่ร้อยแล้วอะแล้วแบบมันก็ยังมีอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ย
ถูก นั่นแหละคือความพิเศษของเขาจริงๆอะ
ใช่ใช่คุ้มมากคุ้มมากเป็นกล่องที่แบบปลื้มปลื้มจริง
เฮ แล้วก็จบเดือนนี้ไปอย่างสวยงาม ถ้าใครที่
ค่ะ
in love with Laneige นะคะ
ลาเนชนะคะอืม
ก็จัดไป แล้วเดือนหน้าจะเป็นอะไรไว้ค่อยมากรี๊ดกันใหม่ค่ะ
ใช่
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย